สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะทำผัดกระเพรานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ผัดกระเพราไก่หมูธรรมดาธรรมดานะครับ วันนี้เราเป็นผัดกระเพรายอดมะพร้าวอันนี้นะครับ ยอดมะพร้าว เขาตัดเขาสับขายทั้งถุง นะครับ ยกถุงมาเลยนะครับ ประมาณครึ่งกิโล นะครับผัดไก่ไก่เยอะเลยครับ ใส่ไก่เยอะหน่อย ไก่นี่7 ขีด <laughs> เกือบโล นะครับ แล้วก็มีใบกะเพรา3 กำมือใหญ่ๆเลยนะครับ กินกะเพรากัน แล้วก็อันนี้มีพริกกระเทียมตำหยาบๆไว้นะครับ พริกก็2 กำมือนะครับตำเข้าไปแซ่บเท่าไหร่นะครับ เอาตามความพอใจเลยนะครับ ส่วน ยอดมะพร้าวเนี่ยนะครับเขาหั่นมาแล้วแบบนี้ นะครับเขาใส่ถุงขายไว้ครึ่งกิโล ผมเอามาลวกก่อนนะครับ แนะนำว่าล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำไปลวกน้ำร้อน นะครับ เพื่อว่า พวกยางเรามาลวกน้ำร้อนตะก่อนนะครับ ลวกประมาณ 15 นาทีนะครับ พอให้เขานุ่มๆหน่อย เดี๋ยวเวลาผัดมันก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ ก็กรอบๆกรุบๆไม่ต้องลวกจนเละ <laughs> นะครับ ลวกประมาณนี้ครับ 10-15 นาทีเขาจะกรอบๆพอดีกินเลยนะครับ แล้วก็ไล่พวกยางที่อยู่ใน ยอดมะพร้าวนะครับ มันจะทำให้รสมันเฟื่อนๆก็จะได้หมดไปด้วยนะครับ เอาละครับ พร้อมแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วไปลงกระทะเลยครับ พอน้ำมันร้อนเอาพริกกระเทียม ใส่ลงไปเลย ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะครับ พอพริกกระเทียมเราหอมดีแล้วนะครับ ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ผัดจนเนื้อไก่เริ่มเซ็ตตัวเราก็ใส่หน่อไม้ ยอดมะพร้าวลงไปเลย อันนี้เป็นผัดกะเพราที่เราไม่ต้องใส่ซอสหวานหรือว่าซีอิ๊วดำนะครับ เพราะว่ายอดมะพร้าวสีขาว ถ้าเราใส่ซีอิ๊วดำลงไป มันจะดำๆคล้ำๆดูไม่น่ากินนะครับ อันนี้เราก็เลยไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ สำหรับพริกที่มาตำก็แนะนำให้ใช้พริกแดงนะครับเพราะเขาจะตัดกับสีขาวสวยงามครับ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว มันหอยนิดหน่อย น้ำตาลทราย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ชิมรสตามที่เราชอบนะครับ หลังจากนั้นใส่ใบกระเพรา พอใบกะเพราสลดเราก็ปิดไฟแล้วเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดมะพร้าวผัดกะเพราหรือว่าเราผัดกระเพรายอดมะพร้าวนะครับ กินกรุบกรุบกรอบกรอบนะครับ ยอดมะพร้าวอร่อยดีนะครับตำพริกให้แซ่บๆไปเลยนะครับ เหยาะน้ำปลามะนาวสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวจะทำละ เอาละครับ คลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ